ครับครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับ วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้ครับ ชกกับนักมวยญี่ปุ่นครับชกที่ญี่ปุ่น ไม่เคยครับไม่เคย ครั้งนี้ครั้งแรกครับ ก็มวยซ้ายครับ อาวุธรวดเร็วอยู่แล้ว นักมวยญี่ปุ่นเขา ทักษะแบบนี้รวดเร็วอยู่แล้ว ใช่ครับมวยซ้ายสไตล์รวดเร็ว ต่อยกติกา Mavinnmuaythai ครับ แล้วก็ใส่ใส่นวมใส่ใส่นวมสีออน ใส่นวมเปิดนิ้ว เหมือนนวมวันเลย ใช่ไม่หนักใจครับ ก็ต่อยมาแล้วชินแล้ว ก็ต่อยวันมา ก็คุ้นชินอยู่แล้ว ผมเดินทางไปวันที่สิบสองครับ ชกวันที่ยี่ยี่สิบสาม ไปปรับตัวครับ ปรับตัวแล้วก็ไปให้คุ้นชินกับสภาพอากาศที่นู่นนะครับ บอสหนึ่งน่าจะเตรียมไว้หรือว่าคุยไว้แล้วกับทางทางค่ายที่ญี่ปุ่น ครับกดดันแล้วก็ไปชกที่บ้านเขาด้วย กดดันอยู่แล้ว แต่ว่าก็สู้เต็มที่แน่นอนครับ ก็ฟิตซ้อมต่อเนื่องครับดีครับ ร่างกายเริ่มกลับมาดีครับใช่ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะเอาชัยชนะกลับค่ายมวยแล้วก็ประเทศไทยให้ได้ขอบคุณครับ